สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมีกิจกรรมดีๆ เพื่อปันน้ำใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์
วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายกันตพิษประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมปรับปลูกปันวันแรงงานสร้างสุข ปลุกพลังจิตอาสาเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการประสานงานกับสถานประกอบกิจการมอบอุปกรณ์สิ่งของให้แก่หน่วยงานสาธารณสุขและสถานพยาบาลเพื่อส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ โดยจัด
ก่อนอื่น
ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขออนุญาตที่จะ ชี้แจงในเรื่องกิจกรรม วันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ได้ทราบสักนิดหนึ่งนะครับ กิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยได้มีการจัด กันมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ได้ดำเนินกิจกรรมนี้มาจนถึงปัจจุบัน
นายกันตพิษประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวรายงานว่าวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกิจกรรมหนึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้รับความสนใจและเป็นที่ยอมรับของนายจ้างลูกจ้างองค์กรและหน่วยงานจนกลายเป็นประเพณีของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงได้จัดกิจกรรมปันน้ำใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ทั้งนี้สถานประกอบกิจการได้บริจาคสิ่งของที่จำเป็นเช่นน้ำดื่มหน้ากากอนามัยเจลล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์และสิ่งของอุปโภคบริโภคเป็นต้น โดยมีนายปรีชาชนะกิจกำจรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิด
กับรัฐบาลเองนะครับจึงได้กำหนดนะครับให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีนะครับเป็นวันแรงงาน
และมอบอุปกรณ์สิ่งของให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลสิชลโรงพยาบาลท่าศาลา
ทุกจังหวัดนะครับก็ได้ดำเนินการนะครับ นะครับที่จะจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง นะครับเพื่อสวัสดิการนะครับทั้งผู้ประกอบการทั้งแรงงาน เราได้เดินมาถูกทางก็คือหาสิ่งของนะครับเป็นการตอบแทนน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆ นะครับให้กับผู้ที่เหนื่อยยาก นะครับผ่านสิ่งของมากมาย ซึ่งนะครับท่านสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็ได้นำเรียน
ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนายจ้างเจ้าของสถานประกอบกิจการเข้าร่วมงาน
ค่านิยมยึดถือมีห้าประการ มุ่งสู่ผลสำเร็จเพื่อคุณภาพชีวิตแรงงาน ยึดมั่นความถูกต้องและไม่เคยยอมให้ใครมาบงการซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกๆการ ไม่เลือกปฏิบัติตามแต่ใจจะต้องการยืนหยัดมั่นถ้าถูกต้องเพราะมันเป็นหลักการรับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วยเพราะเรามีธรรมาภิบาล
ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมดีๆของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ